ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม League of Legends ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at richman shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ เช่น Grab ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โน หนึ่ง เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกไว้ด้วยนะ เอาละไปสนุกกันเลย มา นูนู skin ใหม่ Cosmic Paladin Nunu ทาวับ เต้นเต้น
내 서린으로 변해버릴 거야. 아니, 좀 괜찮겠는데?
แก๊งเลยแล้วกัน ปั้นบอลมาแล้ว ชาโคเข้ากลาง มาแล้วจ้า โอ้ อ๋อ โอเค สวย ไม่มีสแกนวะ ปั้นบอลมาแล้ว ไม่ได้อะ
가끔은 슬픈 것도 나쁘지 않아. 그래야 행복한 게 어떤 느낌인지 알잖아. 무따기로 파묻어버리자!
อืม อยากได้อ่ะ ไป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  ชาโคล่าง อ๋อในล่างโดนละ อาริยาไปซ้อนน่าจะเก็บได้อยู่นะ อุ้ย ไพ่เก็บหมดเหรอวะ อาริยาตีไป ไม่ได้อะไรครับจังหวะนี้ ไป ปั้นบอลมาแล้ว เฮ้ยมันโหม่งว่ะ มันโหม่งใส่วลาดว่ะ อ๊ะ <laughs> ไม่เป็นไร ได้อะ แหม <laughs> ชนกำแพงซะก่อน นี่ครับเลนกลาง โอ้โห มิสฟอร์จูนไม่น่ารอดนะ โดนขนาดนี้ มิสฟอร์จูนโดนบูลลี่ มา เลเวลหกละ
하나 까딱 안 하고 가만히 있으면 투명해질지도 몰라. 걱정 마. 내 눈에 너도 보일 거야.
อืม ปูม <laughs> ถอยถอยถอย งำ ล็อกเก็ตเบลพันเก้า อยากแกงมิดฟอร์จูนวะ ไป ปั้นบอลไปแล้ว บูลลี่มิดฟอร์จูน โดนไหม ตูม ช่วยผมเอาลิฟต์หน่อย ปั้นบอลมาแล้ว อ่า เจอเคาน์เตอร์ ปึ้ม <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว ท็อปเลน โอเค อ่า ล่อมา ล่อมาบลาด ว่าไงครับ มอไฟ ปุ่ม <laughs> ทามมิ่งโคตรดีเลยเกมนี้ อยากได้บูวะ เอ้า มิฟอร์จูนจะมาลาด มีใจล็อกเก็ตเบล กำลังไปกลาง โอ้ แพนทิออนไปบนอีกแล้ว เดี๋ยวจัดการให้ มอไฟมันต้องเจอลูกบอลผม มาแล้ว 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 ปั้นบอล แฟตออก อ๋อ งัด วลาดไปได้จิน ได้เปล่า โอ้ แป๊บนึงนะเพื่อน เอ้า ดึง โอ้ย กัดโคตรแรงแล้ว เฮ้ยมองไฟมันไม่มีอันตินี่หว่าจะสู้เหรอ โอ้ยแรงว่ะ อืมนี่ มาดี ล่อมาล่อมา เฮ้ย เอา sorry อุ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยมองไฟหม่งจากมุมมืด อ่ะ โอ้ม เนื้อ โอ้ม อ่ะอันไหนมองไฟ เห็นนะ โอ้ <laughs> ชาโก้แม่งโดนผม เอามังกรอยู่นะวลาดหนึ่งวีห้าปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยชาร์จดาวแน่นอน มังกรสี่ใจเย็นอ่าน ถ้าได้มังกรน้ำนี่วลาดนี่อมตะเลยนะ กัด โอเค เอ้ากำลืมไปวลาดจะเกิดนี่หว่า ฮะ โอม อ๋อ หนืด เอาบนกันเถอะเว้ย <laughs> เอกดิงเกอร์เอาไม่อยู่อ่ะจังหวะเนี้ย
아, 아니구나.
แม่ง โอ พี ชิบหายโนโน มามายังไงยังไงยังไงเอาถึงกับแฟดถึงกับแฟด ให้ได้ให้ได้ให้ได้ รอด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  บังให้หน่อยบังให้หน่อย บังให้หนูนูหน่อย หนูนูไปแล้วโอ้ยหนูนูรอด <laughs> อ้าวหิวนูนูเหรอจ๊ะ ไปดีไปดีจังหวะนี้ ได้เวลานูนูเอาคืน ไปไหน อู้งำ <laughs> เวลาใจเย็นแล้ว ดู เอ พี ผมนะ เก้าร้อยสี่สิบแปด โอเคเขาเวิร์ดยอมละ จีจี